สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านด้วยละกันนะครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องเตือนเกม เอ็กซ์ ทู Channel นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะทุกคน ผมก็จะพาทุกคนนะครับผมไปช่วยคนยากไร้นะทุกคนคือเราจะเอาดินทั้งหมดนี่หลังกระบะดำนะทุกคนเห็นไหมวันนี้เราเอารถรถมาทั้งหมดนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคันนะทุกคนมีหัวลากสองนอกนั้นก็จะเป็นรถดำนะทุกคน เราจะเอาไปช่วยคนยากไร้คือแบบ ไปไปถมที่ให้คนยากไร้นะครับทุกคนเออแบบว่าเราทำบุญด้วยใจนะทุกคน แบบว่าเราจะไม่คิดเงินจากเขาสักบาทสักสตางค์เลยนะทุกคนแบบทำด้วยใจอ่ะทุกคนเข้าใจไหมทำด้วยใจนะครับผมเออก็วันนี้นะทุกคนเราก็อยู่กับงานบ่อดินนะครับผมอยู่กับงานบ่อดินเหมือนเดิมไม่ใช่เหมือนเดิมหรอกดูกับงานบ่อดินอีกแล้วนะครับผมงานนี้ก็ไม่ได้ยังไม่ยังไม่เคลื่อนที่เท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ค่อยได้เข้าเล่นนะครับผมก็นานๆทีถึงจะได้เข้าเล่น ก็ หน้างานเราเอ้ยไม่ใช่หน้างานดิตรงที่เทก็ก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะทุกคนประมาณนี้แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม แมคโครแล้วก็จะมีสองคันมีแคทกับ ลิมแฮนะครับผม เราจะเอาหัวลากไปก่อนหรือเปล่าเอาคันนี้ไปก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันเอามันเอาไปหมดทุกคันไม่ได้นะครับผมผมเอาไปลองดูผมลองเอาไปดูแล้วมันมันตามหลังกันมาไม่ได้มันมันเกิดอุบัติเหตุนะครับผม มันก็เลยต้องไปทีละคันทีละคัน คลิปนี้อาจจะไม่จบนะครับผมเพราะว่าผมกลัวว่ามันสงสัยจะได้เป็น อี พี อี พี ไป แล้วก็จะไปไปไปถมที่เลยนะทุกคน ติดไฟแดงนะครับผมติดไฟแดงจอดติดไฟแดงแป๊บหนึ่ง โอเคไฟเขียวเฮ้ยทำไมมันเอ้า เฮ้ยไฟเขียวเร็วเกิน ไปดิลูกพี่เอ้ย ผมรีบนะเนี่ย ที่จริงต้องมีตำรวจมีอะไรนำทางดีๆนะทุกคน อันนี้มันมันไม่ได้หรอก มันต้องไปทีละคันนะครับผมเพราะว่ามันไปทั้งหมดไม่ได้มัน ไปทั้งหมดไม่ได้คือมันมันมันตามหลังกันไม่ได้เพราะว่ามันมันบอดขับมันจะสายไปสายมาแล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุ ยิ่งวุ่นวายหนักกว่าเดิมนะครับผม ผมก็เลยคิดว่าเราไปแบบนี้เลยดีกว่าเนาะ วันนี้ก็วิ่งดินช่วยคนยากไร้นะครับทุกคนวิ่งดินช่วยคนยากไร้นะครับผม หรือคนที่ไม่มีเงินไม่มีอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็จะช่วยเขานะทุกคน ถมที่ให้เขาฟรีๆเลยนะครับผมถือว่าคนนี้แบบ คนที่เราจะถมให้นี่คือเขาแบบยังไง เราก็ดูอันนี้เขาด้วยนะนี่นี่ถึงแล้วทุกคน ก็จำลองสถานการณ์เอานะครับผมจำลองสถานการณ์เอาไม่ใช่แบบเออทำไมพี่ถมดินแล้วมันไม่มีดินออกมันไม่มีอะไรแล้วพี่จะ ก็สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อจะให้คลิปสนุกขึ้นมี มีสีสันมากขึ้นนะครับผม มีอะไรมากขึ้นมันจะได้ดูสนุกนะครับทุกคนมันจะได้ไม่เบื่อกันนะครับผมนี่มันจะดัมไม่ได้มันจะดัมได้เฉพาะอยู่หน้างานเออมันจะดัมได้อยู่เฉพาะหน้างานมาตรงนี้แล้วก็กดขายแล้วก็จำลองซะว่ามันมีกองดินอยู่ตรงตรงแถวนี้ มีกองดินอยู่แถวนี้แล้วเราก็เอาดินมาถมเรื่อยๆถมเรื่อยๆแล้วก็จำลองเอานะครับผม เฮ้ยผมว่าเราจอดไว้ตรงนี้ดีไหมโอ้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่ได้ไม่ได้รถเยอะว่ะ รถเยอะรถเยอะรถมันเป็นทางสะพานพอดีเลยทุกคนนี่โอ้ภาพสวยมาก สุดยอดจัดเลย เอาชนชนขอโทษครับขอโทษขอโทษ เมื่อกี้เราเผลอไปชนบอทนิดนึง ไม่ใช่บอทหรอกมันเป็นรถ เอ ไอ นี่โดนถ่ายรูปไปบาทหนึ่ง เฮ้ยผมมาถูกไหมเนี่ย ผมมาถูกไหมเนี่ย เอาแล้วไงทุกคนผมมาถูกไหมนี่โอเคนั่งงานนั่งงานเราตรงนี้ ดีแค่คันนี้มันเบรกง่ายนะครับผม อันนี้ก็เวลาประมาณ ก็โอ้เวลาน่าจะ อันนี้อยู่นะทุกคนเวลาก็ประมาณสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงนี่แหละประมาณนี้นะครับผม นี่แล้วก็มารอเอาดินทีนี้เราก็มารอเอาดินใช่ใช่แล้วก็มารอเอาดินโอ้ดินยุบแบบโคตรเยอะนะผมไม่ชอบเลย มันดินยุบแบบต่อไปก็เป็นสิบสองล้อนะทุกคนสิบสองล้อนี่เห็นไหม ดูเอาทุกคนดูเอา มันจะไม่ให้ทางมันติดได้ไงดูดิมันยุบลงแบบโอ้มันจะยุบทำไมเนี่ยดินมัน เป็นอะไรของมันวะ ดินยุบเยอะจัดเลยนะเดี๋ยวเราทีนี้เราเอาสิบสองล้อไปนะครับผม สิบสองล้อหนูขึ้นบ่อแบบสบายครับทุกคนขึ้นบ่อสบายมาก โอ้ยเกือบชน ขึ้นบ่อสบายมาก ติดไฟแดงอีกแล้วโอ้ยเอ้ยไฟเขียวสวยสวย โอ้ยมึงหยุดทำไมเนี่ย โอ้จะหยุดทำไมลูกพี่เอ้ยจะไปก็ไม่ไปรถก็ไม่มีเนาะ โอเคครับผมไปไป ขอแยกขับมุมมองข้างในนะครับผม ขับมุมมองข้างในก็เล่นแบบชีวิตจริงนะทุกคน ที่จริงก็ควรจะขับมุมมองข้างในนั่นแหละ นะครับผมถ้าเล่นแบบชีวิตจริงแต่อันนี้ก็เล่นแบบชีวิตจริงนั่นแหละแล้วก็ถึงว่ามาช่วยคนยากไร้ แบบ ออกพรรษาเราไม่ได้ทำอะไรนะทุกคนที่จริงถ้ามีวัดผมก็จะจำลองไปวัดอยู่แหละแต่ว่ามันไม่มีสถานที่ใดเหมือนวัดเลย หรืออาจจะทำอยู่นะมันมันไม่มีสถานที่ใดเหมือนวัดเลยนะผมก็เลยไม่ได้ทำแบบ เอารถดัมไปทำบุญเอ้ยสายบุญนะทุกคนรถดัมทีมงานสายบุญไปเข้าวัดอะไรแบบ แบบเทหินทรายอะไรประมาณนี้นะเคยเห็นดูคลิปไหมใน YouTube นี่แล้วก็ดัมจำลองเอานะทุกคนจำลองเอาคิดว่ามันมีดินอยู่แถวนี้ก็แล้วกันนะครับผม โอเคไปไป บ่อดินเราก็โอ้ยรถเยอะมากเลยบ่อดินเราก็ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้เข้าแมปนี้มานานพอสมควรนะตั้งแต่เราจบคลิปนั่นแหละตั้งแต่คลิปนั้นแหละที่แจกแมปไปนะ ใครอยากเล่นก็ไปสามารถโหลดกันไปเล่นได้นะครับผมสามารถโหลดไปเล่นกันได้เอ้าพระเจ้า โอ้ยรถผมพังหมดแล้ว รถผมแบบ แบบพังหมดนะเมื่อกี้พังหมดเลยทุกคันคือพังหมด นี่เราผ่าไฟแดงนะครับผม เฮ้ย เมื่อกี้ใช่ซอยหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจเมื่อกี้ใช่ใช่ซอยหรือเปล่าไม่น่าใช่นะ นี่น่าจะเป็นซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้โอเค โอ้ยก็วิ่งไปวิ่งมาก็สนุกอยู่นะทุกคนเหมือนรถดำวิ่งดินแบบสมจริงที่สุดนะ เหมือนรถดำวิ่งดินจัดเลยเหมือนแบบชีวิตจริงมากเวลาลงบ่ออะไรก็เออว่ะ เฮ้ยโคตรได้นะ สุดยอดเลย โอ้ยเบรกชนกันแล้ว โอเค รถดำมันเยอะมากเลยนะทุกคนเราทีนี้ก็เป็นรถเหมืองว้าวดินยุบโคตรใหญ่ โอ้ยนี่แหละทุกคนผมขี้เกียจ ขี้เกียจเอาดินมาถมอีกทีนี้นะมันมันจะเป็นหลุมเป็นเป็นบ่อเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วมันก็รถติดนะครับผม ทำให้รถมันไปลำบากมัน ผมไม่ชอบเลยแบบมันดินยุบแบบนี้นะมันขี้เกียจถมนะครับผมมันก็เอารถไถมาถมอีกโอ้เสียเวลามาก นี่รถดำเหมืองที่จริงเขาไม่ควรเอามาวิ่งนำตอนนำ ไม่ควรเอามาวิ่งในถนนแบบนี้นะทุกคนถ้าแบบวิ่งมาวิ่งแบบนี้คือน่าจะ น่าจะผิดกฎหมายเนาะผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันรถเหมืองแบบนี้เขาจะวิ่งเฉพาะในเหมืองในแบบเป็นแต่เป็นดินในเหมืองนั่นแหละเขาไม่ควรเอามาเป็นแบบนี้มาวิ่งในถนนถ้ามาวิ่งในถนนแบบนี้ต้องมีรถ ตำรวจรถอะไรนำทางดีๆนะครับผม เพราะว่ารถมันใหญ่มากเลยนะที่ชีวิตจริงนี่รถใหญ่มากดูดิ คนคนแบบตัวแค่น้อยๆเองตัวครึ่งล้อมันแต่ว่ารถเดี๋ยวโคตรใหญ่เลย น้ำมันอะไรแล้วก็เติมเองนะครับผมไม่มี คนที่คนที่ฮะเราถมให้นะไม่ต้องเสียเงินสักบาทสักสตางค์เลย เราถมให้แบบฟรีๆนะครับผม เบรก นี่อุ้ยสไลด์ว่ะรถคันนี้ผมชอบตรงนี้แหละมันสไลด์ได้ มันปัดนะเมื่อกี้เห็นไหมมันจะปัดแบบเหมือนสไลด์เป๊ะเลย โอ้ สุดยอดจ้า แล้วก็ดำแล้วก็ขายดินนะครับผม นี่แล้วก็เดินหน้าโอ้ยจะเบรกทำไมนี่ลูกพี่เอ้ย รถรถคันนี้เหยียบแบบโอ้ รถคันนี้น้ำหนักเยอะพอสมควรนะครับผม โอ้เรากลับไปนี้คงจะได้ปิดคลิปแล้วมั้งนี่ เรากลับไปถึงบ่อดินสงสัยจะได้ปิดคลิปแล้ว สงสัยน่าจะมีงานเคลียร์ลิงอยู่บางช่วงอยู่นะทุกคนเอาแมคโครมาเคลียร์ลิงป่าไม้ เคลียร์ลิงป่าไม้เออไม่ใช่เคลียร์ลิงเคลียร์ลิงหรือเรือเคลียร์ลิงเคลียร์ลิงมั้งเออเขาเรียกว่าเคลียร์ลิง ใครมี ใครมีความคิดแบบพวกโคกหนองนาอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมว่าจะให้ผมทำอะไรนะทำแบบเป็นบ่อดินบ่อเลี้ยงปลาบ่อเลี้ยงกุ้ง เพนบ่อดินผมก็ทำแล้วแต่ว่ามันบ่อดินต้องใช้เวลานานมากพอสมควรนานพอสมควรเลยแหละ เพราะว่ามันบ่อใหญ่นะผมอันนี้คือต้องหาแมปประเด็นคือต้องผมต้องหางานนะทุกคนหางานแบบตรงไหนที่จะพอทำแบบแมปที่จะทำให้ได้นะ ถึงจะทำให้ได้นะครับผม นี่อันนี้มันก็สามารถเป็นบ่อดินได้เพราะว่ามันกว้าง นี่จะค่ำแล้วนี่ โอ้ผมว่าผมปิดคลิปดีกว่านะทุกคนเพราะว่ามัน มันมันมันเลยเวลามาพอสมควรแล้วนะครับผมไม่ใช่เลยเวลาดิมัน ถ้าเอารถคันนี้ไปมันก็จะเอาหัวลากคันนั้นไปมันจะพอดีกระเทินนะทุกคนกระเทินคืออะไร ผมก็ไม่รู้นะทุกคนเพราะว่าภาษาอีสานเขาเรียกกันนะครับผมแต่ว่าเขาเรียกว่ากระเทินนะครับผมกระเทินกระเทิน โอเคครับทุกคนผมก็ คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะผมแค่ช่วยคนยากไร้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเด้อทุกคนมุ่งหน้าสู่ สองพัน ซับนะครับผมจะถึงเร็วๆนี้หรือถึงตอนไหนก็ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ